วูวูวูว้าวด้วงสาคูสวนอ้อยมาเฮ็ดด้วงสาคูเด้อค่ะเด้อบัดนี้ ปลูกอ้อยคือเก่าเด้อค่ะแต่ว่ามาเลี้ยงด้วงสาคูเพิ่มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาคัดเลือกด้วงสาคูเด้อค่ะบ่เด้อค่ะบัดนี้มาเลือกคัดเลือกด้วงสาคูคนเด้อค่ะ แล้วก็สิทำอาหาร พ่อแม่พันธุ์ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะมือใหม่ค่ะมือใหม่ส่วนผสมเฮาอันดับแรกก็สิมี หัวอาหารหมูเด้อค่ะพี่น้องหัวอาหารหมู3 ขีดเด้อค่ะ หัวอาหารหมู3 ขีด แล้วก็ สิมี EM สิมี EM ก็ได้กากน้ำตาลก็ได้แต่ว่าสวนเฮานี่ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ก็เลยบ่ได้ใส่ EM แล้วก็มีกากน้ำตาลแล้วก็ รำละเอียด3 ขีดเด้อค่ะเด้อรำละเอียด ตรงนี้สิเป็น อาหาร เป็นแป้งมันอบแห้งเด้อค่ะเด้อกากมันอบแห้งเด้อค่ะเด้อเดี๋ยว กากมันอบแห้ง แล้วก็สิมีกาบมะพร้าวกาบมะพร้าวนี่เฮาก็ ไปขอเอาก็ได้ค่ะที่เพิ่นขายมะพร้าวอยู่ข้างทางแล้วก็ สิเฮ็ดให้เป็นอัน โป่งข้างในให้มีอากาศให้ด้วงเรือลูกด้วงและแม่ด้วงเนาะเฮาก็เอาบักพร้าวสับลูกเต๋า เฮาซื้ออยู่อันร้านขาย อันพวกต้นไม้จังซี่ล่ะพี่น้องก็ได้ถุงละ100ค่ะ แล้วแต่อันเพิ่นสิขายถือขายแพงหรอกค่ะ แล้วก็ขั้นแรกเฮาก็เอาหัวอาหารหมูลงเนาะอันตรงนี้สวนเฮาสิเพิ่มมาเป็นมันสับเด้อค่ะเด้อมันสับตากแห้ง มันเฮาสับเองเด้อค่ะเด้อมันอยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่นาเฮานี่แหละ ก็อุดหนุนน้องไส้มา เฮาก็มาสับสับสับแล้วเฮาก็พึ่งแดดไว้พี่น้องพึ่งแดดไว้สะ3 มื้อก็ใส่ได้แล้วค่ะอันนี้เฮามาแช่ไว้2 คืนหนึ่งเลยเด้อค่ะคืนหนึ่ง เฮาเอาหัวอาหารหมูลงแล้วเฮาก็สิเอาน้ำลงเด้อค่ะพี่น้อง เอาน้ำลงแล้วค่ะเนาะ เอาแป้งลงก็ได้ค่ะพี่น้องบ่มีแนวตักน้ำ น้ำนี่เฮาก็สิใส่ประมาณ2 ขันเด้อค่ะเด้อ ประมาณ2 ลิตรกว่าๆ เฮาเอาใส่อัน ตรงนี้ก่อนเพื่อหยัง เพราะว่าเฮาสิให้อาหารหมูนี่ละลายเด้อค่ะเด้อ อาหารหมูละลาย อาหารหมูละลายบ่ยากหรอกค่ะพี่น้องเราก็เอา ตรงนี้ใส่เลยเอารำละเอียด รำละเอียดใส่แล้วก็ เอามันใส่เด้อค่ะเด้อเอามันใส่ มันที่เฮาสับนะคะมันสับตากแห้งนะคะ มันสับตากแห้ง เก่าลงเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็เอา กาบบักพร้าวสับลูกเต๋าลงพร้อม เพื่อสิให้เขามีที่อยู่หลายๆเนาะค่ะเนาะ สิได้โปร่งโล่ง แล้วเขาก็ เอากากน้ำตาลลงค่ะ กากน้ำตาลประมาณ2 ช้อนเด้อค่ะเด้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เอาประมาณ2 ช้อน เพื่อว่าดับกลิ่นเนาะค่ะเนาะบ่ให้มีกลิ่นเนาะ ผสมคลุกเข้าให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะบัดนี้เนาะ คลุกเข้าให้เข้ากันเด้อค่ะพี่น้อง ก็น้ำก็พอประมาณค่ะบ่หลายบ่หน่อย เพราะว่า อัน แป้งมันอบแห้งเฮานี่เพิ่นก็สิดูดเอาน้ำอยู่ค่ะ ก็บ่ถือว่า แห้งไปหรือว่าแฉะไปนะคะ ก็สิประมาณนี้แหละ ผสมให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ นี่คือเลี้ยงด้วงสาคูเด้อค่ะเด้อพี่น้องเลี้ยงด้วงสาคูนี่ก็เสร็จแล้วค่ะนี่ เสร็จแล้ว เราก็เอากาบมะพร้าวนี่ มาว่างเลยค่ะมาว่างให้เป็นที่อยู่แม่พันธุ์เนาะค่ะเนาะ มีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลาย ใส่หลายเท่าใดก็ได้ค่ะเพราะว่าแม่พันธุ์เพิ่นสิได้มีหม่องอยู่เนาะค่ะเนาะ กะสิสวนกะสิเอาอ้อยมาว่าง ฟันอ้อยมาว่างเป็นอาหารแม่พันธุ์แต่ว่า ตอนนี้ เดี๋ยวไปเอาอ้อยแป๊บนึงนะ ก็ได้อ้อยมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องอ้อยที่อยู่สวนเฮานี่แหละตรงนี้เป็นอ้อยแดงปริชาติเด้อค่ะเป็นอ้อยกรอบ ที่ได้เอามาใส่เพราะหยังเพราะว่า สวนนั่นตัดแล้วอ้อยแดงปริชาติเนี่ยเราก็สิทำการส่งให้พี่น้องเพิ่นแล้ว แต่ว่า พัสดุเพิ่นบ่รับพี่น้อง บ่รับที่ว่าส่งเข้ากทมเพิ่นบ่รับ สวนก็เลยได้เอาขึ้นมาพี่น้องเพิ่นก็โอนเงินมาให้แล้วสวนก็กดดันอยู่พี่น้องเพิ่นเลยก็เลยว่า บ่เป็นหยังคันส่งได้ตอนใดก็ค่อยส่งว่าซั่นสวนก็ค่อยสำบายใจเนาะพี่น้องเนาะเราจะเอาแม่พันธุ์มาลงเนาะค่ะเนาะบัดนี้เนาะกะละมังนี่เฮาเลี้ยงวันที่20ก็สิมีแมงวีแน่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาเลี้ยงวันที่20แล้วก็เฮาก็สิทำการเอาแม่พันธุ์ออกเด้อค่ะเด้อบัดนี้ เฮาสิเอาทำการเอาแม่พันธุ์ออก แม่พันธุ์นี่เฮาจะเอาออกมาใส่กะละมังใหม่เด้อค่ะ ตัวมีตัวเป็นตัวแม่เด้อค่ะพี่น้องง่วงเง่า นี่เฮาก็สิคัดเลือกแม่พันธุ์ออก ก็สิทำการคัดเลือกแม่พันธุ์ ลงเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ ตัวผู้ตัวแม่เฮาก็มีเลยอยู่ในนี่กะละมังนี่10ตัวเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิเลือกจากกะละมังเก่านี่ล่ะไปใส่กะละมังใหม่ นี่ค่ะนี่ตัวหนึ่งเห็นบ่ นี่อีกสองคู่แล้วนี่ค่ะ 1 2คันบ่เห็นเฮาก็ต้องค้นหาได้พี่น้อง3เนี่ย เฮาก็ใส่แม่พันธุ์เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องหาคู่เนาะ หาคู่เฮาใส่แม่พันธุ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาก็ เอากะละมังนี่เอาตะเกียงนี่ว่างค่ะว่างแล้วก็เอาขึ้นตรงชั้นนั่นเลย เอาขึ้นไว้ตามชั้นนั่นเลย บัดนี้เฮาก็จะไปคัดเลือก ด้วงเนาะค่ะเนาะ คัดเลือกด้วงเพื่อเติมอาหารบัดนี้ เฮาสิคัดเลือกด้วงตัวใหญ่ออกมา แล้วเฮาก็สิเติมอาหารหม่องนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ